6 สัญญาณของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ spiritual awakening การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของแต่ละคนคือกระบวนการส่วนตัวในการตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเองนะคะ จำได้ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครในระดับจิตวิญญาณ ในการตื่นรู้นั้นคุณจะมีการขยายขอบเขตการรับรู้ คุณเข้าสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นนะคะ คุณได้ค้นพบความเป็นจริงที่ลึกซึ้งขึ้น และเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณและจักรวาล การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณอาจพบอาการทางร่างกายและจิตใจนะคะ 6 อาการดังนี้ 1. อาการที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง มุมมองของชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ ความผิดปกติทางด้านร่างกายต่างๆนะคะ เช่น ท้องอืดน้ำหนักเพิ่มบ้าง รู้สึกอ่อนเพลียนอนไม่หลับหรือบางครั้งก็นอนมากไปเนี่ย เกิดขึ้นมาจากนะคะ การปรับ DNA เพื่อเตรียมพร้อมนะคะ ร่างกายของคุณให้ยกระดับแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นค่ะ อาการที่2นะคะ คุณจะมีการแบบความรู้สึกเซนซิทีฟมากขึ้นนะคะ ประสาทสัมผัสของคุณจะไวขึ้น คุณจะขยายการรับรู้ทั้งความรู้สึกต่างๆ ทางด้านร่างกายนะคะ และก็ทางโลกวิญญาณ คุณสังเกตเห็นเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ หลายอย่างเลย เช่น ตัวเลขนางฟ้า คุณอาจจะได้พบผู้ส่งสารนะคะ อาจจะมีคนรอบข้างหรือว่ามีคนที่แบบว่ามาบอกข่าวสารข้อมูลคุณนะคะ ให้สิ่งสำคัญข้อความเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการแนะนำคุณ อาจจะเป็นป้ายโฆษณานะคะ เพลงที่แบบอยู่ดีๆ คุณมีคำถามอะไรหรือว่ากำลังเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ย ทูตเทวดานางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว Higher Self ของคุณพยายามที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วก็ตัวเลขนางฟ้า Angel Number เนี่ยก็จะมาย้ำเตือนเลขตองเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมาย้ำเตือนว่าพวกเขาอยู่กับคุณนะคะ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวอยู่กับคุณ เขาเฝ้ามองเขาช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ให้คุณโฟกัสที่ หาข้อมูลในการตื่นรู้ อาการที่3นะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ หมายถึงในโลกนี้ คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา มันไม่จริงเลยสำหรับคุณ คุณตระหนักว่าชีวิตมันมีอะไรที่มากกว่าที่คุณรู้ คุณเริ่มสนใจการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือสื่อโซเชียลต่างๆ ด้านจิตวิญญาณโผล่ขึ้นมาในมือถือของคุณนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นอาการต่างๆที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณได้บังเอิญนะคะ ไปพบกับ คนที่ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เขาอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบสะกิดใจคุณนะคะ อาการที่4เลย คุณเริ่มเชื่อมต่อนะคะ กับโลกภายใน คุณชอบอยู่เงียบๆมากขึ้น อาการทางจิตใจเนี่ยเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง พลังระดับพลังงานของคุณ จากแรงสั่นสะเทือนต่ำเนี่ยเขาเริ่มยกระดับนะคะ แรงสั่นสะเทือนให้สูงขึ้น คุณเปิดโลกทางด้านจิตวิญญาณและเชื่อมต่อกับโลกจิตวิญญาณ การตื่นรู้คือกระบวนการที่รักษาเยียวยาความเจ็บปวดอดีตในใจนะคะ คือการที่คุณมีปม มีบาดแผล มีความเจ็บปวดใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติอดีตหรือชาติปัจจุบันเนี่ย เขาต้องชำระล้างนะคะ ให้หมดเพื่อให้ยกแรงสั่นสะเทือนของระดับจิตสำนึกของคุณขึ้นมานะคะ ให้คุณเยียวยาบาดแผลในจิตใจนะคะ หากคุณมีอาการ ที่ปม ที่ผ่านมาผุดขึ้นมานะคะ คุณก็จะอาจจะมี อาการหวาดกลัว หดหู่ กับปมในใจในอดีตนะคะ ซึ่งอาจเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในโลกปัจจุบันที่สะท้อนถึงปมในใจของคุณ วิธีทางแก้นะคะ ให้แก้ด้วยการนะคะ ให้อภัยตัวเองและบุคคลอื่น ยอมรับเหตุการณ์ แล้วพัฒนา คิดซะว่านั่นคือบทเรียนของคุณ แล้วคุณคิดว่าตอบจากนี้ไปคุณจะพัฒนา จากจุดนี้นะคะ ให้คุณได้ให้อภัยตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็ให้อภัยผู้อื่นอยู่กันแบบสงบสุข แล้วก็พัฒนากลับหันกลับมาที่ภายในจิตใจของคุณพัฒนากันต่อไปค่ะ อาการที่5เลยคืออาการ เปลี่ยนแปลงทางบุคลิกภาพนะคะ คุณปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ไม่สนับสนุนคุณ คุณตัดคนคิดลบออกไปจากชีวิต เลิกโต้เถียงกับผู้คนนะคะ เลิกโมโห บางทีคุณอาจจะเป็นคนขี้โกรธ ขี้โมโหนะคะ แต่คุณ พยายาม ไม่อยากจะเป็นคนที่ เป็นคนเดิมๆที่มีอาการขี้โมโห ขี้หงุดหงิด หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ชอบวิตกกังวล คุณเบื่อ คุณอยากออกจาก การที่คุณตัวตนเดิมๆของคุณนะคะ เกิดจากอาการที่อัตตานะคะ อัตตาคืออีโก้ของเรานี่แหละ รักโลภโกรธหลงเนี่ย ค่อยๆถูกทำลายไป และคุณก็สังเกตว่าเงินไม่ได้สำคัญมากที่สุดสำหรับคุณอีกต่อไปนะคะ ความรู้สึกของคุณนั้น คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณทั้งร่างกายและจิตใจ คุณมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นนะคะ คุณรู้สึกเหมือนอยากจะช่วยพัฒนาโลกของเราเนี่ย ให้เป็นพื้นที่แห่ง ความสงบปลอดภัยเต็มไปด้วยความสุข ช่วยพัฒนา ความสัมพันธ์นะคะ ทั้งกับด้านพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเองกับตัวเองนะคะ แล้วก็บุคคลรอบข้างนะคะ ให้มนุษย์อยู่ร่วมกันนะคะ อย่างสงบสุข อาการที่ 6 ค่ะ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ขาดการเชื่อมต่อ คุณอาจจะรู้สึกกำลัง เสียสติอยู่ก็ได้นะคะ บางคนเป็นนะคะ อาจจะเหมือนแบบ คนอื่นคิดว่าฉันบ้าไปแล้วนะคะ อาการนี้ไม่แปลกค่ะ ถ้าใครคิดว่าคุณบ้าแสดงว่าคุณมาถูกทางนะคะ เพราะว่านี่เป็นอาการของคนที่กำลังตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ คุณไม่ได้ you are not alone ค่ะ โดดเดี่ยวนะ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ หรือเข้าใจคุณได้ คุณเบื่อหน่ายกับการพูดคุยประจำวันเหมือนเมื่อก่อนที่คุณเคยเหมือนเคยเมาท์มอยเคยคุย เคย มีชีวิตเหมือนแบบว่าแฮงเอาท์กับเพื่อนคุยไร้สาระอะไรไปเงี้ย คุณเริ่มเบื่อหน่าย คุณออกจากสังคม คุณเก็บตัวมากขึ้น คุณเริ่มค้นหา ว่า meaning of life มันคืออะไร พัฒนาแล้วคุณเหมือนแบบว่าศึกษาทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ และคุณก็คิดว่าผู้คนน่าจะคุยกันในเรื่องที่แบบมีประโยชน์มากกว่านี้ อันนี้เป็นลักษณะ คร่าวๆนะคะ อาจจะมี มากกว่านี้นะคะ หรืออาจจะแบบประมาณนี้ อันนี้เป็นให้คุณเป็นข้อสังเกตว่าอาการของ การที่คุณตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ อาการต่างๆเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณสบายใจ ลองปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะ ที่ให้ไว้ในคลิปนะ แล้วจะช่วยทำให้อาการดีขึ้นนะคะ แล้วถ้าใครมีเทคนิคอะไรบ้างยังไงเนี่ย ให้แชร์กับเพื่อนๆได้เลยนะ ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่าอาการตื่นรู้ของคุณนะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Lightworker นะคะ Community นี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณนะคะ ไกด์ไลน์คุณนะคะ ให้คำแนะนำคำปรึกษาคุณว่าคุณนะคะ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว เรามีเพื่อนเราเกิดมาโลกนี้นะคะ เรามาเพื่อ ทำภารกิจบางอย่าง เราเกิดมาเพื่อมีความสุข เราเกิดมาเพื่อทำในสิ่งที่รัก เราเกิดมาเพื่อความรักที่แผ่ขยายออกไป รักไร้เงื่อนไขกับตัวเอง รักไร้เงื่อนไขกับคนอื่น รักไร้เงื่อนไขคือการที่เรานะคะ รักตัวเอง รักและยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็น ให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมา เพราะคนส่วนใหญ่ ปกติแล้วถ้าคิดถึงอดีตเนี่ย เราก็จะคิดว่าอุ๊ยอดีตเมื่อก่อนไม่น่าเลย เราไม่น่าทำอย่างนั้นทำให้คุณเกิดความรู้สึกละอายใจ การเขาเรียกว่าการอารมณ์ของการละอายใจอะค่ะ มันคืออยู่ จุดต่ำสุดของ สเกลอารมณ์ความสั่นสะเทือนนะคะ ก็คืออารมณ์ของเราอะจะแยกเป็น category หมายถึงว่าจากน้อยมากไปถึงแรงสั่นสะเทือนมากก็คือความรักความอิสระ อันนี้ก็คือเป็น high vibration นะคะ แรงสั่นสะเทือนสูง แต่ว่าความละอายใจ ความเสียใจ ความโกรธเนี่ย จะอยู่คืออารมณ์ด้านล่างก็คืออารมณ์ด้านลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้ถ้าคุณต้องเยียวยาตัวเองเนี่ย คุณก็ต้องยอมรักและยอมรับตัวเอง ขอบคุณและชื่นชมตัวเอง อาการ ที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาถ้าเป็นอดีตปล่อยแล้ว ถ้ามันผ่านไปแล้วให้ปล่อยผ่านไปนะคะ คุณแค่เริ่มต้นใหม่ แล้วอนาคตคุณก็ต้องวางไว้นะคะ เพราะว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนที่ตื่นรู้นะคะ ฟังคลิปนี้แล้วก็จะได้ ทริคเล็กๆนะคะ ในการที่แบบเดินก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ด้วยหนทางเส้นทางทางด้านจิตวิญญาณ แล้วคุณจะมีความสุขขึ้น ชีวิตคุณจะเบาสบายขึ้น คุณเชื่อมต่อกับ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณได้แล้ว ชีวิตคุณจะง่ายนะคะ ชีวิตคุณจะ ทุกอย่างเขาจะไม่พาคุณไปในทางที่แบบยาก เพราะว่า ทั้งชีวิตของเราที่ผ่านมา ถ้าเราไม่เชื่อสัญชาตญาณ ของเราแล้ว ปิ๊งแวบ การปิ๊งแวบ แวบแรก สัญชาตญาณพวกนี้คือ Higher Self ของคุณนะคะ คือหัวใจของคุณ คุณใช้สมองในการตัดสินความกลัวความกังวลเนี่ย มันจะทำให้คุณนะคะ ไปในเส้นทางที่ยาก ไปในเส้นทางที่ คุณทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เขาพร้อมช่วยคุณเสมอ ขอให้คุณกลับมานะคะ กลับมาเชื่อมต่อกับเขาที่ภายในหัวใจโดยการที่นั่งสมาธิ มีการตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลา นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการฝึกง่ายๆนะคะ ของ การเชื่อมต่อนะคะ Higher Self หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ